เรียนให้รู้ เพื่อความรู้มาแก้ไขปัญหาตัวเองท่านสอนอย่างนั้น ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ว่า ทุกคน ให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืน ก็ให้มีสติรู้ เดินก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นั่งก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นอนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้เรียกว่า อิริยาบถทั้งสี่หรืออริยบถทั้งสี่ มันพูดไม่เหมือนกันคำว่าอริยบถก็เป็นสระอะ คำว่าอิริยาบถก็เป็นสระอีคำว่าอิริยาบถก็เป็นสระอีไปคำพูด มันไม่เหมือนกันแต่วิธีที่หลวงพ่อ เอามาพูดเอามาสอนสำหรับตัวหลวงพ่อเองหรือตัวอาตมาเอง จะรู้ภาษากันก็ได้ไม่รู้ภาษากันก็ได้ แต่ขอให้ดูว่าทำให้ดู อยู่ให้เห็นพูดให้ฟัง วิธีปฏิบัติธรรมะนั้นมันมีหลายวิธี เพราะว่าใครรู้วิธีไหนก็เอามาสอนเรียกว่าศาสนา ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ ใครรู้เรื่องอะไรก็นำเรื่องนั้นมาสอนสอนเพื่อให้ทุกคน ละชั่วและมาทำดีอันนี้เป็นคำสอนหลักศาสนา บัดนี้พุทธศาสนาบัดนี้พุทธศาสนาพุทธะแปลผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม บัดนี้ธรรมะนี่แหละสำคัญที่เราไม่เข้าใจกันตัวของผมเองหรือตัวอาตมาเองก็ไม่ค่อยเข้าใจธรรมะ ธรรมะที่แรกเมื่อศึกษา แต่เมื่อสมัยเป็นเณรไม่ค่อยรู้ ไม่รู้จริงๆแต่รู้ เรียนรู้เฉยๆแต่ไม่รู้ไม่เพื่อความรู้จริงๆ เป็นอย่างนั้น ธรรมะครูบาอาจารย์สอนว่าต้อง ทีแรกต้องเริ่มต้นเรื่องพุทโธก่อนนะนั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิแล้วก็ว่าหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ นึกเอาพระพุทธเจ้ามาไว้ที่หัวใจของเรา อย่างนั้นครูบาอาจารย์สอนอย่างนั้นเราก็ต้องทำตามเพราะเราไม่รู้ เราไม่รู้มีคนพูดคนสอนก็ต้องทำตาม บัดนี้พุทธะแปลผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรมอันนั้น คือว่ารู้เองเห็นเองเข้าใจเองเรียกว่าอากาลิโก อากาลิโก แปลว่าไม่ประกอบกาลและเวลาอากาลิโกแปลผู้รู้แจ้งโลก โลกอะไรที่ไหน ไม่ใช่โลกดินฟ้าอากาศคือรู้ตัวเรานี่เองนี่โลกคือรู้ตัวเรา ก็เลยมา เข้าใจพระพุทธเจ้าสอน ให้มีสติ กำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ยืนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ เดินก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นั่งก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ นอนก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ แล้วก็ท่านสอน อีกว่าให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอนแล้วไม่พอคู่เหยียดเคลื่อนไหว โดยวิธีใดก็ให้มีสติเข้าไปกำหนดรู้ว่าอย่างนั้น บัดนี้เราก็มาทำกันลองดูแต่ไม่มีในตำราก็ตาม เราสร้างขึ้นมาเองอันเนี้ย เราควรรู้สึกว่าท่านกำหนด ให้รู้ว่าในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหวนี่ ก็เลยทำอย่างนี้เอาทุกคนทำได้นะครับทำอย่างนี้ทำเอามือวางไว้บนขาเนี่ยไม่ต้องไปเรียนในตำราเนี่ยอันเนี้ย พลิกมือขวาตะแคงขึ้นทำซาๆให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ ยกมือขวาขึ้นครึ่งตัวให้มีสติกำหนดรู้อันนี้ เอามือขวามาที่สะดือให้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นให้รู้สึกตัว ยกมือซ้ายขึ้นครึ่งตัวให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายเข้ามาทับมือขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือขวาขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือขวาออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือขวาลงที่ขาขวาตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือขวาลงที่ขาขวาให้รู้สึกตัว เลื่อนมือซ้ายขึ้นหน้าอกให้รู้สึกตัว เอามือซ้ายออกมาตรงข้างให้รู้สึกตัว ลดมือซ้ายลงที่ขาซ้ายตะแคงไว้ให้รู้สึกตัว คว่ำมือซ้ายลงที่ขาซ้ายให้รู้สึกตัวอันนี้เรียกว่าอิริยาบถย่อย นั่งทำนอนทำยืนทำก็ได้อันนี้ เวลาเดินแต่วันนี้ก็ต้องทำไม่ได้ <laughs> เพราะว่าเจ็บเอวลุกยากนั่งยากอันนี้เป็นวิธีที่พระพุทธเจ้าสอนให้มีสติกำหนดรู้ในอิริยาบถย่อยคู่เหยียดเคลื่อนไหว แต่ท่านสอนว่า ให้มีสติกำหนดรู้ยืน ทำอย่างไง ก็ต้องมีสติเข้าไปกำหนดรู้ก็ต้องมีจังหวะ มีจังหวะทำยืนให้มีสตินั่งแบบนี้นั่งลงก็ต้องมีจังหวะนั่งลง จึงจะทำช้าๆเพียงเอารู้สึกตัว แต่ถึงไม่มีในตำราก็ตามรับรองว่าพระพุทธเจ้าสอนเรื่องนี้ จึงเมื่อมาทำอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ทำเพื่อให้รู้สึกตัวเรียกว่าสติคนระลึกได้ ระลึกได้แล้วจะเป็นอะไรทำให้เกิดปัญญา การฟังเทศน์ฟังธรรม ฟังมหรสพ ก็ตาม ฟังมาหลายสิบปีถ้าหากไม่เกิดปัญญาแล้วก็ หยุดได้ ฟังอะไรก็ตามถ้ามันเกิดปัญญาเอามาใช้กับชีวิตตัวเราแก้ปัญหา ในตัวเราได้ท่านว่าควรเอาไปใช้ ควรเอาไปปฏิบัติท่านว่าอย่างนั้น ดูมหรสพ ดูหนังดูละครดูอะไรก็ตาม ดูแล้วไม่เกิดปัญญาท่านก็ว่าเลิกได้ ถ้าดูแล้วยังไม่เกิดปัญญานะท่านว่าอย่างนั้น ถ้าดูแล้วมันเกิดปัญญาบัดเนี่ย เอาไปใช้กับชีวิตของเราได้แก้ปัญหาตัวเราได้ ท่านว่าอย่างนั้นการปฏิบัติธรรมะปฏิบัติเพื่อให้เกิดปัญญา ฟังธรรมะฟังให้เกิดปัญญา ไม่ใช่ฟังแล้วเชื่อทันทีก็ไม่ได้ ฟังแล้วปฏิเสธก็ไม่ได้ พระพุทธเจ้าท่านสอนเอาไว้ มีในหนังสือกาลามสูตรบอกว่า อย่าเชื่อถือโดยเขาพูดตามกันมาเนี่ยอย่าเชื่อถือโดยเขาเล่าลือตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นเขาทำตามกันมา อย่าเชื่อถือโดยเห็นว่ามันมีอยู่ในตำราท่านว่าอย่างนั้นในคัมภีร์10ข้อ แต่เราทุกวันนี้สอนกันแล้วก็เชื่อกันทันที เพราะไม่รู้ ดังนั้นศาสนาจึงแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้ใครรู้เรื่องอันใดก็นำมาสอน ให้ทุกคนละชั่วทำดีแต่สอนให้เกิดปัญญานี่ยาก แต่พระพุทธเจ้าท่านสอน นี้เป็นหลัก แรกที่สุด ที่ท่านสอนธรรมที่มีค่ามากมีคุณมากเรียกว่าธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้สองสัมปชัญญะความรู้ตัว อันเนี้ยหนึ่งสติความระลึกพลิกมือขึ้นก็ให้รู้สึกตัวนี่ ยกมือขึ้นอย่างนี้ก็ให้รู้สึกตัวมันหยุดก็ให้รู้ เอามือเข้ามาที่สะดือมันไหวมันนี่ก็ให้รู้รู้สึกตัว พลิกมือซ้ายตะแคงขึ้นก็ให้รู้ ยกมือขึ้นมาอย่างนี้ก็ให้รู้มันหยุดก็ให้รู้ เอามาที่ สะดือมาทับมือขวาก็ให้รู้ มันหยุดก็ให้รู้ไม่ใช่ว่าเอาไปแล้วหยุดให้รู้ไม่ใช่อย่างนั้นคือให้รู้จริงๆเลื่อนมาช้าๆมาให้รู้มันไหวมาอย่างนี้มันหยุดแล้วก็รู้ไม่ใช่เลื่อนมาแล้วหยุดแล้วก็ไม่ต้องพูด เพียงเอารู้สึกเบาๆเท่านั้นเองเอามาที่นี่ก็ให้รู้มันไหวมาอย่างนี้รู้ มันหยุดอยู่นี่ก็รู้ลดลงอย่างนี้มันไหวลงมารู้ให้รู้ มันเนี่ยสัมผัสกันให้รู้คว่ำลงก็ให้รู้ อันนี้นี่ว่า ให้มีสติกำหนดรู้ ในอิริยาบถย่อยนี่ธรรมมีค่ามีคุณมากธรรมที่มีอุปการะมากสองอย่าง หนึ่งสติความระลึกได้เนี่ยระลึกได้เลยนี่ นี่ลึกๆได้เลยสองสัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ยมันรู้ตัว ทำอันนี้แล้วมันทำให้เกิดปัญญา แก้ปัญหาตัวเองได้ว่า เมื่อแก้ปัญหาตัวเองได้มีค่ามีคุณยังไงคือไม่เชื่อ ไม่เชื่อสิ่งที่เหลวไหลไร้สาระ ที่เราเคยทำมานั้นเราเชื่อความคน เราไม่ได้เอาเหตุเอาผล ไม่ได้เอาปัญญาที่มีอยู่ในตัวเรา ดังนั้นคนเนี่ยจึงว่าศึกษา ตัวเองทุกคนทุกชาติทุกภาษาทุกเพศทุกวัย ถือศาสนาไหนก็ตามนุ่งผ้าสีอะไรก็ตาม ศึกษาแล้วรู้ทุกคนรับรองได้เรื่องนี้เพราะศึกษาตัวเอง ทำไมจึงรับรองได้เพราะทุกคน มันมีเหมือนกันมีกายกับใจ มีรูปกับนามถ้าพูดกันอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างนึงว่ามีตาสองตาเหมือนกัน มีหูสองหูมีจมูกสองรูเนี่ยมีกายมีเหมือนกันคนไทยก็มีอย่างนี้ คนจีนก็ต้องเป็นอย่างนี้มีอย่างนี้เหมือนกัน คนฝรั่งเศสคนอังกฤษคนเยอรมันคนอเมริกาคนเขมรคนยวนคนลาว คนอินเดียบ่อนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าก็มีเหมือนกันจึงว่า เราไม่ได้ศึกษาของจริง แต่เราไปศึกษากับตำราทฤษฎีแต่มันดีแล้วอันนั้น เมื่อเรามาปฏิบัติอย่างนี้มันรู้ของจริงจริงไหมจริงเนี่ยยกมือขึ้นเนี่ยรู้จริงไหมจริงนี่คือธรรมะ ทำดี พูดดีคิดดีเขาเรียกว่าธรรมะจึงควรศึกษาในการกระทำของเรา ในคำพูดของเรา ในความคิดของเราจึงควรศึกษาสามอย่างนี้จึงว่ามีพระไตรปิฎกมีพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรมสามปิฎกนี่ถ้าเราไปศึกษาตามตำราก็ได้อันนี้ศึกษาลัดๆเป็นวิธีอึดใจเดียวเท่านั้นเองลัดที่สุดตรงที่สุดแต่รับรองได้ ทำไมรับรองได้รับรองคนใดมาทำอย่างนี้รับรองว่าอย่างนานไม่เกิน3 ปี อย่างกลางให้เวลา1 ปี อย่างเลวลัดที่สุดเอานับตั้งแต่1 วันถึง90 วัน อานิสงส์ไม่ต้องพูดเลย มันจะแก้ปัญหาตัวเองได้ คือทุกข์จะไม่เกิดขึ้นภายในจิตใจ แต่ทุกข์ก็น้อยที่สุดนั่นเป็นอย่างนั้นถ้าเกิดขึ้นก็น้อยที่สุด หรือบางทีอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ คำว่า ศึกษา ทุกข์อะไร เพราะ เราได้ยินได้ฟังมาศึกษาตัวเองให้รู้จักทุกขัง อนิจจังอนัตตาท่านว่าทุกขังแปลว่าทนไม่ไหวอนิจจังไม่เที่ยง อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้เรารู้อันนี้แต่เราเมื่อมาปฏิบัติมันไม่รู้ พอดีมาปฏิบัติอันนี้แหละ ก็รับรองได้ว่าทุกคนต้องรู้ เพราะเราพลิกอย่างนี้ทำให้มีสติ ให้มีความรู้สึกอยู่เรื่อย พลิกไปพลิกมาก็เลยรู้ว่าในอิริยาบถย่อย โอ้ตัวทุกข์จริงๆนั่นแหละว่าทนไม่ไหวคือเรานั่งนิ่งๆไม่ได้ ตัวอิริยาบถนี่เองเป็นตัวทุกข์เนี่ยเข้าใจอย่างนี้เส้นพลิกอย่างนี้ก็เป็นทุกข์เนี่ย พลิกอย่างนี้คนเห็นมองไกลๆก็เห็นอย่างนี้ บัดนี้พริบตาทุกข์เข้ามาเอาเนี่ยพริบตาก็เป็นทุกข์มัน หายใจก็เป็นทุกข์ คิดก็เป็นทุกข์อ๋อพระพุทธเจ้าสอนของจริง นี่เป็นวิธีลัดๆไม่ต้องไปเรียนก็ได้อันนั้นเรียนตัวเองนี่จึงว่ากว้างศอกยาววาหนาคืบ มีพร้อมแล้วทุกอย่างให้เราศึกษาได้ ทุกคนศึกษาตัวเองเมื่อรู้จักทุกข์อันนี้เรียกว่าทุกขัง ติดอยู่กับรูปอันนี้ ทิ้งไม่ได้จะว่ารูปกับนามมันติดกันอยู่อย่างนี้จะทุกขังอันนี้จังความไม่เที่ยงแท้ถาวรนี่ จะนั่งนิ่งๆไม่ได้หรือจะไม่ให้มันไหวไม่ได้เดี๋ยวมันเป็นไปตามหน้าที่ของมัน อนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้อันนี้คนมองเห็นอันนี้ อย่างนี้มองเห็นมองไกลๆก็พริบตาที่ก็มองเห็น หายใจก็มองเห็น ตัวคิดเล่าบัดนี้ มันคิดขึ้นมาไม่เห็นไม่รู้เนี่ยมันเป็นอย่างนั้นจึงว่าธรรมะจึงเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นสั้นเหมือนมะพร้าวบ้านหลวงพ่อว่ามะพร้าว ให้หลวงพ่อพูดภาษาบ้านหลวงพ่อยังเสีย มะพร้าวเนี่ยเราเอิ้นมะพร้าว มะพร้าวนี่มันมีเปลือกมีคาลา แล้วก็ทับเข้าไปด้านนั้นมันเป็นขาวๆเรียกว่าในมัน แล้วในมันกับน้ำมันมันอยู่นำกันจึงว่า มะพร้าว มันมีเปลือกมีคาลามีเนื้อมีน้ำมัน เราเป็นคน จึงว่าควรศึกษาให้รู้ว่าคน และศึกษาให้รู้ว่าหน้าที่ของคน และศึกษาให้รู้จักว่าการงานของคน อันนี้ก็เหมือนกันถ้าเราไม่รู้จักความเป็นคน ไม่รู้จักหน้าที่ของคน ไม่รู้จักการงานของคน บ้านหลวงพ่อเดียวกินข้าวสุกหมดข้าวสาร กินข้าวสารหมดข้าวเปลือก เหยียบแผ่นดินหนักว่าท่านว่า